สวัสดีครับ นี้เราก็มาอยู่กับเกม Asgardian Rising กันนะครับทุกคน หรือชาวแอสการ์ดพังงาดของค่าย PG นั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ bet 5 บาทกันก่อน ไปสัก10 ครั้ง เกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับ เกมใหม่ของค่าย PG มาดูกันว่าจะแตกดีหรือไม่ หมุนฟรีไปก่อนนะ10 ครั้ง ยังนะตอนนี้ยังเงียบอยู่ มาเริ่มมาแล้ว ยังไม่ไหลให้ผมนะ เริ่มที่เบ็ด5 บาทกันก่อนนะครับ ลองขำๆลองเชิงมันก่อน มา ไป อีกสัก10 รอบ เขาเรียกว่าลองเชิงไปก่อน ไหนมาหน่อยสิ ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่นะ scatter มาไหมเนี่ย ขาดไป1 ตัว สวย นี่ มาเริ่มไหลแล้วครับ เกมนี้คูณเยอะนะครับ เป็นเกมใหม่ที่คูณเยอะอยู่นะ แถวข้างล่างแม่งคูณกันกระจายเลย ไปไปไป วันนี้เอาทุนมาน้อยนะครับ ค่อยๆปั้นไป เริ่มจาก bet 5 บาทก่อน มาเดี๋ยวเราขยับไปที่ bet เท่าไหร่ดี 8 บาท ลองหมุนก่อนสัก10 รอบ ดูซิจะมีอะไรไหม ดูซิเขาจะให้อะไรเราไหม ยังเงียบ ยังเงียบอยู่ นี่หมุน30 ครั้งยังไม่ได้ลุ้น scatter 4 ตัวเลยนะครับ ยังไม่มีเลยนะ ยังไม่มีให้เห็นเลย ค่อยๆปั้นทุนไปก่อนทุกคน ขยับมาที่ bet 8 บาทนะ หมดเร็วซะด้วย ไปไปไป โอ้ เกมแม่งเกลือว่ะ เหลือ275 บาทแล้วตอนนี้ ยังเงียบอยู่ ยังนะ เกมนี้ถ้าแตกผมบอกเลยว่า รวย รวยแน่นอน เพราะตัวข้างล่างมันคูณเยอะนะครับ ตัวแถวข้างล่างมันคูณเยอะมากเกมนี้ เหลือ200แล้ว เอื้อ ยางยังไม่ไหลเลยนะ มาไหมจะมาบ้างไหม187แล้วทุกคน หมดไปอีก10รอบ ตอนนี้เหลือ172บาทนะครับ มาค่อยๆปั้นกัน เรามา ปรับเบ็ด10บาทแม่งเลย หมดก็หมด อีก10รอบไป มาหน่อย มาหน่อย คิงไม่มา เคไม่มา ไป เหลือ110บาทแล้วครับตอนนี้ จะรอดไม่รอดมาดู จะต้องเติมไหม80บาทแล้ว เอมาเอ เอาสวย ไป โอ้โห มันไหลให้ผมแค่เนี้ย ดูดิ ไปอีก10รอบ ไอถัง มา โห อะไรวะ สวย เนี่ย มันได้แค่แตกแค่รอบ2รอบเนี่ย ดูมันดิ เฮ้ย มา30ก่อน ค่อยๆไป โอ้โห เจไม่มา เอาแล้ว เอาเข้าแล้ว มาไหม ตัวเดียว ขอ scatter ตัวเดียว รู้เรื่องเลย เรียบร้อยครับผม ดูสิ88บาทจะรอดไหม เริ่ม เกมนี้โบนัสดีนะครับ มีลุ้นอยู่ มีลุ้นไปได้ไกล มาถังมา เนี่ยเห็นป่ะคูณมันเยอะมากเลย ไปคูณ8แล้วเนี่ย ดูดิ16แล้วอะ สวย ไปยาวๆ มา เคมา เอ้ย คิว สวย สวยเลยเนี่ย ตามคำขอปะล่ะ เรียบร้อย มาก่อน 1,125 บาท ไปอีก ไปต่อ มาไหลๆหน่อยสิ โห เงียบอ่ะทุกคน เหงาเลยอะ มามีลุ้น ดอกนี้ เคมาไหม เรียบร้อย ไป ไหลต่อนะครับทุกคน A มา2แถวเลยเนี่ย Y มาแล้ว โอ้โห ถ้าหน้ากากมานะ ดอกนี้ โอ้โห ไม่มา เป็นไปได้ 620 บาทก็เอาตอนนี้ เอามาทำทุนก่อนนะครับตอนนี้ นี่ครับโบนัสรอบแรกนะ เหลืออีก3ครั้ง มา ตอนนี้บวกมา1,000 กว่าบาทแล้วทุกคน ถังมาถังสวย โอ้แต่คูณน้อยว่ะ ไปค่อยๆไป 200-300ก็เอา ตอนนี้ เอาทุนก่อนนะครับ มาอีกสัก10รอบ เบ็ด10เหมือนเดิมครับ 10รอบ ไป มาถังมาไหมถัง ถังไหมมา มันคือถังอะไรถังเบียร์ แก้วเบียร์ดิ ไม่ใช่ถังมันเป็นแก้วเบียร์เว้ย สวย โห มันไม่ไหลอ่ะ อ่ะ มีลุ้นดอกนี้ ก็เหมือนเดิม ขอโบนัสอีกรอบนะ เดี๋ยวเลิกเล่นเลย ไปตามหาจนกว่าจะเจอโบนัสครับทุกคน โอ้โห ขาดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวถ้าแตกถึงสัก 4-5,000 นะ ผมเลิกเลย เหลือ900แล้วทุกคน เหลือ1,000แล้ว ตอนนี้ กิจการย่ำแย่ มาอีก โอ้ ดูมันดิ เบ็ด10บาท โคตรเกลือ ปรับไหม ไม่ปรับดีกว่า ไป10บาทต่ออีกรอบนึง อีก10รอบ เหลือ900แล้ว ขอ scatter อีกตัวเดียว A จะมาหรือไม่ โอ้โห ไม่มา ไปไปไปค่อยๆไปครับทุกคน ยังไงเราก็ยังบวกอยู่ แต่บวกน้อยมากเลย อ้าว สวย ขอตัวเดียวมา เรียบร้อย มาอีกแล้ว มาดูกันครับว่าจะรอดไม่รอด ไปหมุนฟรี12ครั้งเริ่ม มา เฮ้ย มาแล้ว นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว สวย อ้าว มีลุ้น scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ยังไงเนี่ยแอดการ์ด ไป สวย 32 บาทก็เอา ตอนนี้ สวย เจมาไหม เจไม่มา มันจะแตกให้ผมไหมเนี่ย ดูดิ เฮ้ย เอาสวย ไป สวย 10 แถวแรกมาไหมเนี่ย อ้าว สวย สวยก็10อีก สวยครับ คูณ22แล้ว คูณ22แล้ว สวย คูณ30เข้าไปแล้ว เรียบร้อย 10มา โอ้โห หน้ากาก เหลือไอ้หน้ากากนักรบนะ สวย คูณ48แล้วครับ ตอนนี้ ยาวๆ ดอกนี้เรียบร้อย 2,300 เรียบร้อย สวยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย